ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ทำบุญไหว้พระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
แลนด์มาร์ค SME อยากช็อปของดีต้องไปที่ไหน มาที่นี่เลย งาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม แหล่งรวมสตรีทฟู้ดและจัดแสดงสินค้าของดีของเด่นทั่วไทย พบกับกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย แจกแหลกเอาไปเลย เครื่องใช้ไฟฟ้า และพิเศษสุดกับรางวัลนาทีทอง แจกคูปองเงินสดสำหรับซื้อสินค้าภายในงาน ห้ามพลาดกับงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม by สสวน้องมะเฟืองชวนช็อปของดี SME ทั่วไทย และงานแสดงสินค้าสัญจรจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยรวมกว่า สิบ จังหวัดจัดทำโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว และสมาคมสมาพันธ์ SME ไทย สสว เคียงข้าง SME คู่คิดที่ดีผู้ประกอบการไทย แล้วมาเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการที่นี่อยุธยานะครับ เช่นเคยครับ ทางสถานีเคเบิล เอ ที วี นะครับ ซึ่งผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการที่นี่อยุธยาได้ในหลากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเคเบิล Channel เอช ดี สามสิบเจ็ด หรือว่าทางสินทิวาเคเบิลทีวีหรือว่าตามสื่อต่างๆ สื่อเคเบิลต่างๆ ทั่วประเทศเลยนะครับ ในวันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆที่เราจะมาประชาสัมพันธ์มาพูดคุยกันครับ เกี่ยวกับกิจกรรมหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอยุธยาเร็วๆนี้นั่นเอง นั่นก็คืองาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม งานยิ่งใหญ่แบบนี้แน่นอนครับคงต้องมาพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ผู้ที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นที่อยุธยาครับ วันนี้เราอยู่กับผู้จัดงานเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยต้องให้แนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนรัตน์รัตนชัยอุชุกรนะครับ เป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
อ่าหรือว่าที่คนอยุธยารู้จักกันเรียกกันว่าคุณกรณ์ว่าน้องกรณ์นะครับผมอนุญาตเรียกว่าคุณกรณ์แล้วกัน
ครับผม ได้ครับ
นะครับผมคุณกรณ์ครับก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องของงานที่บอกว่าผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ฮะ
งาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม
ครับ
อยากให้คุณกรณ์เล่าถึงบทบาทหน้าที่ของทางสมาพันธ์ SME ไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหน่อยว่า
ครับ
มีบทบาทหน้าที่อะไรที่จะเกื้อหนุนสนับสนุน SME เราบ้าง
จริงๆ บทบาทของสมาสมาพันธ์ SME ไทยนะครับ ก็เราเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่งในวงการผู้ประกอบการดีกว่า คอนเซปต์ของเราคือเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อผลักดันเศรษฐกิจไทยนะครับผม แล้วก็เราถือว่าตัวเราเองเป็นกระบอกเสียงของผู้ประกอบการ ตั้งแต่วิสาหกิจชุมชน
ครับ
ไมโคร SME ผู้ประกอบการรายย่อยรายกลางนะครับผมก็ในทุกวันนี้นะครับ ก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็ประสบวิกฤตหลายๆอย่าง
อืม
จะเป็นในด้านสภาพคล่องก็ดี เงินทุนก็ดี การตลาดการสร้างแบรนด์หรือคู่แข่งทางการค้า หรืออะไรหลายๆอย่างก็ดีนะครับ ทีนี้เขาก็ไม่ได้มีที่พึ่งที่ไหนที่จะคอยรับฟังเขา หน่วยงานภาครัฐก็คือเป็นจะมีเป็นสไตล์ของตัวเอง ซึ่งท่านเขา
ครับ
support ได้ในแนวทางของภาครัฐ ทีนี้สมาพันธ์ของเราจะเป็นในหน่วยงานเอกชน
อืม
ที่รับฟังทางผู้ประกอบการเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง เป็นกระบอกเสียงเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ว่าหากท่านมีปัญหาอะไร ที่ต้องการจะปรึกษาต้องการอยากได้ตัวกลางเป็นคนช่วยประสานงานกับภาครัฐก็ดีนะครับ
อืม
ที่จะช่วยในการผลักดันเศรษฐกิจของแต่ละจังหวัดรวมถึงของประเทศไทยนะครับ ทางเราก็จะเป็นเพื่อนที่ยินดีรับฟังและคอยช่วยเหลือกัน ให้ท่านไม่ต้องเดินคนเดียวในในธุรกิจของท่านนะครับผม
แล้วทีนี้การเข้ามาสมมติผมมีธุรกิจหนึ่งที่เป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดเล็กๆเลยพวกนี้นะครับแล้วอยากจะเข้ามา
ฮะ
มามีส่วนร่วมตรงนี้เนี่ยหรือว่าอยากจะผลักดันหรือว่าจะอยากจะมาปรึกษาเรื่องของปัญหาที่เจออยู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
การเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสมาพันธ์ SME เนี่ยมันมีความยุ่งยากเลยไหมครับคุณกรณ์
ก็จริงๆแล้วสมาพันธ์เราก็มีหลายการสมัครสมาชิกหลายรูปแบบเนาะเป็นสมาชิกบุคคลทั่วไป
อืม
ก็จะเป็นสมาชิกสมาพันธ์ทั่วไปนะครับ ก็สามารถสมัครก็ติดต่อมาทางผมก็ได้ หรือจะเป็นท่านประธานภาคกลาง หรือว่าจะเป็นสมาชิกสมาพันธ์ที่ท่านรู้จัก
ครับ
หรือว่าจะเป็นตอนนี้ทางอยุธยาเราจะมีเพจ Facebook
อ๋อมี Facebook เลย
ของสมาพันธ์เอส เอ็มอีไทยอยุธยาด้วยนะฮะ
ครับ
ก็รวมถึงหรือว่าถ้าหากท่านอยากเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันนะครับ ก็สามารถมาสมัครในส่วนของการเป็นกรรมการจังหวัดได้เช่นกัน
อืม
ครับผม
เปิดรับหมดเลย
เปิดรับครับผม
แล้วเงื่อนไขนี้ไม่ได้ว่ายุ่งยากซับซ้อน
ครับผม
ประเด็นคือเรายินดีอยู่แล้วที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงๆแล้วบางท่านก็มีสอบถามผมมาว่าเฮ้ยเราไม่ได้มีธุรกิจอะหรือว่าเราเป็นแบบสตาร์ทอัพหรือเราแยกตัวจากที่บ้านยังไม่ได้จดบริษัทสมัครได้ไหมได้หมด
ครับ อืม
เพราะว่าเรา จริงๆเปิดรับเนาะไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพที่เพิ่งออกมาสร้างธุรกิจเอง
ครับ
หรือท่านที่มีความสนใจในการสร้างธุรกิจก็ดี เพราะว่าเราถ้าเกิดท่านยังไม่มีไอเดียการทำธุรกิจ เราก็อยากให้ท่านมาฝังตัวกับกลุ่มของผู้ประกอบการ
ครับ
ที่มีแรงผลักดันนะครับเผื่อว่าท่านก็จะมีไอเดียในการทำธุรกิจมากขึ้นจากการที่มาเข้าร่วมกับทางสมาพันธ์
อ่า พอเห็นบอกว่า ทุกๆเดือนเนี่ยพยายามจะมีการจัดการ meeting กันเพื่อมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆของสมาชิกด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ก็ทางสมาพันธ์มีทั้ง meeting ทั้งออฟไลน์และออนไลน์
อืม
รวมถึงถ้ามีโครงการดีๆที่มีส่งต่อจากทางภาครัฐหรือหน่วยงานราชการต่างๆ
ครับ อืม
ก็จะมีการประสานงานให้ได้ทราบกันอย่างทั่วถึงนะครับ
อย่างเช่นที่ทราบมาเนี่ยเห็นว่าว่ามีเรื่องของการช่วยจัดหาแหล่งเงินทุนหรือว่าเวลามีการจัดโครงการอบรมต่างๆตรงนี้เนี่ยทางสมาพันธ์
ครับผม
SME ไทยก็ได้รับการประสาน ใช่ไหมครับผลักดันในการที่จะให้ผู้ที่เป็นสมาชิกเนี่ยได้มีโอกาสดีๆด้วย
ใช่ครับผม
นะฮะโอ้เพื่อถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมาพันธ์ครับที่คุณผู้ชมที่มีธุรกิจอยู่หรือว่าคิดที่อยากจะประกอบธุรกิจก็เรียนเชิญเลยเข้ามาเป็นมาเป็นสมาชิกด้วยกันมาช่วยกับผลักดันนี้นะครับทีนี้อ่ะเข้ามาถึงงานที่เราจะพูดกันแล้วครับคุณกรณ์ครับงานที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ครับผม ฮะ
SME One Fest สองพั พันยี่สิบสาม ที่อยุธยานี่จัดขึ้นวันไหนครับ
จัดเราจะจัดวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นะครับ กันยานะครับ สองพันยี่สิบสาม
ที่ไหนครับ
ตอนนี้สถานที่ก็จะอยู่ถนนนเรศวรครับผมจะอยู่ระหว่างวัดมหาธาตุและวัดราชบูรณะนะครับผม
อ่า อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดคนในพื้นที่คุ้นๆกัน ก็จะเป็นในส่วนของตรงโซนที่จัดการแสดงแสงสีเสียง หรือตลาดพดด้วงในงานยศยิ่งฟ้ามรดกโลกนะครับ
ครับ อ๋อแถวแถววัดหลังคาขาวประมาณนั้นใช่ไหมครับทีนี้ต้องถามคุณกรณ์หน่อยว่าที่มาที่ไปของการจัดงานระดับประเทศแบบนี้เนี่ยครับมันมีที่มาที่ไปยังไงครับคุณกรณ์
ครับผมใช่ครับ ก็จริงๆแล้วต้องยอมรับว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับก็เป็นมีผลกระทบใหญ่กับผู้ประกอบการ ในทุกๆกลุ่มนะครับผมแต่ก็จะมีผู้ประกอบการโดยเฉพาะวิสาหกิจชุมชน
ครับ อืม
ผู้ประกอบการรายย่อยไมโคร SME ต่างๆที่ยังไม่สามารถฟื้นตัวเองจากวิกฤตนี้ได้นะครับขาดสภาพคล่องก็ดีขาดโอกาสก็ดียังไม่ฟื้นฟูอย่างเต็มที่ก็ดีนะฮะ
ครับ
งาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็อยากให้เป็นโอกาสของหลายๆท่านที่อยากจะ กลับมาฟื้นฟูตัวเองนะครับผมอยากจะมีได้โอกาสในหลายๆช่องทางในการทำมาค้าขายก็ดีนะครับเพราะว่านอกจากการออกบูธ
อืม
ที่มีการงบส่งเสริมจากทางสสวแล้วเนี่ยครับ
ครับ
ในงานเนี่ยก็ยังมีการสนับสนุนอีกหลายอย่างเช่นเราจะมีบูธของทางธนาคารหรือหน่วยงานราชการต่างๆที่ก็มีนโยบายในการสนับสนุน
ครับ
และก็สิทธิประโยชน์ของ SME และผู้ประกอบการที่ว่าหากท่านมาร่วมงานหรือว่ามาออกบูธเนี่ยท่านก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้นะครับผม
อืม อ๋อ
ก็จะเป็นส่วนประกอบในการฟื้นฟูเศรษฐกิจของท่านและก็เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจของท่านเองด้วยนะครับ
ครับ ความพิเศษของงานนี้นะครับคุณผู้ชมคุณกรณ์ครับทราบมาว่าเนี่ย จริงๆทางสมาพันธ์ SME ไทยเนี่ยมีทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
จังหวัดแต่ว่า SME One Fest สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาไม่ได้จัดกันทุกจังหวัด
ครับ
ใช่ไหมครับ ปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจัดแค่ สิบ จังหวัดเท่านั้น
ใช่ครับ
ครับและอยุธยาเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดที่ทางสสวและทางสมาพันธ์ SME ไทยเนี่ยเลือกที่จะมาจัดงานที่นี่เพราะฉะนั้นคิดว่ามันต้องมีความพิเศษอะไรเขาถึงเลือกอยุธยาเนี่ยมาจัดงานให้คุณกรณ์
ครับก็จริงๆในส่วนของสมาพันธ์อยุธยาของเราก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ค่อนข้างเข้มแข็งไม่แค่ใช่เฉพาะภาคกลางแต่รวมถึงทั้งประเทศด้วยนะครับแล้วก็
ครับ อืม
จริงๆแล้วหน่วยงาน อยุธยาเราเนี่ยมีผู้ประกอบการที่ค่อนค่อนข้างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเชิงของเกษตรก็ดีอุตสาหกรรมก็ดีโอท็อปก็ดีนะครับ
ครับ เออ
ก็สามารถต่อยอดได้ในในหลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ก็มีศักยภาพประกอบการที่ค่อนข้างเข้มแข็งและสามารถต่อยอดได้เลยนะครับผม
อืม ครับผม
ใช่ครับ
และด้วยความเป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับมีแค่สิบจังหวัดเท่านั้นที่มีการจัดงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสามเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับผมจะมาคุยกับคุณกรณ์นะครับว่าในรายละเอียดของงานเนี่ยกิจกรรมในงานนั้นนอกจากเรื่องของเอ่อหน่วยงานภาครัฐอย่างเช่นธนาคารแหล่งเงินทุนต่างๆแล้วเนี่ยภายในงานนะครับเราจะเปิดโอกาสให้กับผู้ที่มาร่วมงานบรรดาผู้ที่มีธุรกิจขนาด
ครับ ฮะ
SME ต่างๆเนี่ยมาร่วมงานนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยรายละเอียดของกิจกรรมงานนี้กันครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
แลนด์มาร์ค SME อยากช็อปของดีต้องไปที่ไหน มาที่นี่เลย งาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม แหล่งรวมสตรีทฟู้ดและจัดแสดงสินค้าของดีของเด่นทั่วไทย พบกับกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย แจกแหลกเอาไปเลย เครื่องใช้ไฟฟ้า และพิเศษสุดกับรางวัลนาทีทอง แจกคูปองเงินสดสำหรับซื้อสินค้าภายในงาน ห้ามพลาดกับงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม by สสวน้องมะเฟืองชวนช็อปของดี SME ทั่วไทย และงานแสดงสินค้าสัญจรจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศไทยรวมกว่า สิบ จังหวัดจัดทำโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว และสมาคมสมาพันธ์ SME ไทย สสว เคียงข้าง SME คู่คิดที่ดีผู้ประกอบการไทย แล้วมาเจอกันนะครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
กลับมาคุยกันต่อนะครับอยู่กับคุณกรณ์นะครับประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเรากำลังคุยเรื่องของงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จะจัดขึ้นที่อยุธยา
ครับผม
ระหว่างวันที่
ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบ ครับผมซึ่งวันนี้ช่วงนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเนื้อหารายละเอียดของกิจกรรมในงานนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเริ่มแต่บรรดาร้านค้าที่จะมาออกบูธกันเนี่ย
กันยา
เป็นร้านค้าที่มายังไงครับคุณกรณ์
ครับก็ต้องอย่างแรกขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับว่า ในบูธของงาน SME One Fest ของเราเนี่ยก็มีงบสนับสนุนให้ผู้ประกอบการนะครับก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในด้านของบูธการออกบูธใดๆเลยนะครับผมก็ท่านสามารถนำสินค้าต่างๆมาออกบูธได้เลยนะฮะ
อืม
ทีนี้ต้องอย่างอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณก่อนหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันประสานงานเพราะว่างานนี้นะครับนอกจากเป็นทางสมาพันธ์
ครับ
SME ไทยแล้วหรือว่าสสวก็ดีนะฮะเรายังมีการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆในจังหวัดด้วยก็จะเป็นทางเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ
จะเป็นทางหอการค้า
อืม
เป็นพาณิชย์จังหวัดอุตสาหกรรมจังหวัดเกษตรจังหวัดบิสคลับหรือทาง วาย พี ซี ก็ตาม ก็ค่อนข้างมีหลายหน่วยงาน
รวมถึง
ที่ช่วยเหลือกัน
พื้นที่ที่จัดงานด้วยเช่นอุทยานประวัติศาสตร์
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะก็ดูแลเต็มที่
ก็หลายๆหน่วยงานที่ช่วยกัน
ครับ
ในส่วนต่างๆ รวมถึงในการ คัดเลือกผู้ประกอบการแล้วก็ประชาสัมพันธ์โปรโมทงานต่างๆด้วยนะฮะ
ครับ อืม
ก็ในงานก็จะมีผู้ประกอบการกว่า สามร้อย กว่าร้านค้าเลยครับผม
โอ้ครับเยอะนะฮะสามร้อยกว่าร้านค้าเนี่ยนะครับที่สำคัญคือทุกร้านค้าบอกได้เลยว่าไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ใช่ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องการที่จะให้โอกาสผลักดันแล้วก็ส่งเสริมใช่ไหมครับอย่างที่คุณกรณ์บอกว่าที่ผ่านมาช่วงโควิดมาแต่ละธุรกิจก็ประสบปัญหากันมาตลอดเลยนะงานนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้เกิดเป็นแพลตฟอร์มที่ทางสมาพันธ์
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ
SME จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยอยากให้เกิดเป็นรูปแบบที่ต่อเนื่องด้วย
ใช่ครับ
ยังไงครับความต่อเนื่องของหลังจากการจัดงานนี้
เพราะว่า ต้องบอกกันว่าบางจังหวัดที่ได้มีการ อ่ะ ได้เอาเอาขึ้นก่อนไหม โอเค
อ่ะต่อครับ
ได้ครับ ก็จริงๆต้องบอกกันว่าในหลาย ๆ จังหวัดที่ได้มีการจัดงาน SME One Fest นะครับ
อ่า
หลาย ๆ จังหวัดก็จะมีในส่วนของถนนคนเดินมี night market อยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งพอย้อนมาดูที่จังหวัดของเรา ก็เป็นเรื่องน่าแปลกว่าเราก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลัก ๆ ของประเทศไทยเนาะเป็นมรดกโลกก็ดี
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้มีในส่วนของ
อ่า
night market มาก่อน
ครับ
มันจะเกิดเป็น ปัญหาที่ว่านักท่องเที่ยวที่มาอยุธยาเนี่ยมาเที่ยวแค่วันเดียว
อ่า
ไม่มีการค้างคืนไม่มีการอยู่ต่อ แค่ช่วงเย็นๆเขาทานข้าวเสร็จปุ๊บก็ทยอยกลับกันแหละครับ
อืม
ทีนี้ในส่วนของเราไหนๆเราก็จะมีการจัดงาน SME One Fest อยู่แล้ว เราก็อย่างแรกเราอยากจะตอบโจทย์ในส่วนของวัตถุประสงค์ของงาน ในการช่วยเหลือทางผู้ประกอบการไทย
ครับ
และวัตถุประสงค์ที่สองของงานนี้เราอยากใช้เป็นโมเดลในการที่ว่าเราอยากจะจัดตั้ง night market ถนนคนเดินของทางจังหวัด
อืม
เป็นแพลตฟอร์มที่ว่าจะอยู่ต่อเนื่องไปยาวๆเลยครับผม
อืม
ปกติของเราก็จะคุ้นเคยกันแต่งานตามเทศกาลเช่นงานมรดกโลกงานตรุษจีนกรุงเก่าหรืองานสงกรานต์ต่างๆ
ครับ อ่าใช่ ครับ
ซึ่งมันจะมีแค่เป็นบางช่วงนักท่องเที่ยวก็จะมาแค่บางช่วงเท่านั้น
อืม
จริงๆเราก็ควรจะมี มี ถนนคนเดิน
ครับ
ให้ทางไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ประจำก็ดี มาท่องเที่ยวก็ดี หรือคนในท้องถิ่นก็ดีนะครับผม
แต่ว่าก็คือพยายามหาโจทย์ตอบรับในเรื่องของการท่องเที่ยวที่ทางจังหวัดเนี่ยผลักดันอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยทางจังหวัดหรือว่าทางวัฒนธรรมเนี่ยเขามีการ โปรโมทเรื่องของตลาดบกตลาดน้ำซึ่งนั่นก็เป็นกิจกรรมในภาคกลางวัน
ฮะ
แต่ว่าสิ่งที่อยุธยาเราขาดก็คือกิจกรรมในภาคกลางคืน
ใช่ครับ
ซึ่งถนนคนเดินตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์เพื่อเพิ่มผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
ครับ
ส่งเสริมให้มีการพักค้างคืนเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้มาดูในงานครับนอกจากบรรดาร้านค้าที่จะมาออกบูธเนี่ยกว่าสามร้อยร้านค้าแล้วเห็นบอกว่าในงานยังมีกิจกรรมอื่นๆการแสดงต่างๆด้วยที่เวทีกลางด้วย
ครับ ใช่ครับต้องบอกว่าจริงๆงานของเราจะมีจัดอยู่สองโซน
ครับ
โซนแรกคือโซนบริเวณถนนคนเดินนะครับ
ครับ
ก็เราจะมีร้านค้าต่างๆอย่างแรกก็คือเป็นบูธอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
ก็ มากมายมีหลากหลายบูธเลยทีเดียวก็เชื่อว่าท่านที่มาเยี่ยมชมงานก็อิ่มหนำสำราญกลับไปแน่นอน
อ่า คือไม่ต้องทานอาหารเย็นกันมาเลยเนี่ยมาเดินทานกันที่งานเลย
ใช่ครับมาเลือกชมได้มีเยอะมากๆเลย
เยอะมากอืม
นะครับรวมถึงท่านที่ต้องการเลือกชมสินค้าดีๆนวัตกรรมของผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชนก็ดีโอท็อปก็ดีมีทั้งในเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สำอางอาหารและเครื่องดื่มงานศิลป์ต่างๆเสื้อผ้า
ครับ ครับ
ต่างๆก็ดีนะฮะรวมถึงก็จะมีการสินค้าเกษตรดีๆต่างๆในจังหวัดที่เราอาจจะไม่เคยรู้ได้ว่าจังหวัดเรามีสินค้าพวกนี้อยู่
ครับ เออ
ก็ได้ทางเกษตรจังหวัดก็ช่วยกันรวบรวม
ครับ
นะครับสินค้าดีจากเกษตรกรมาตั้งบูธในงานนี้ด้วยนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ตลอดเส้นนะครับเราจะมีการแสดงเปิดหมวกมันจะเป็นการดนตรีการแสดงดนตรีหรือว่าการแสดงต่างๆอยู่ตลอดเส้นเพื่อสร้างความสร้างสีสัน
อ่า
นะครับให้ในงาน
ครับ
รวมถึงเราก็ได้ความสนับสนุนจากผู้ประกอบการรุ่นพี่ด้วย นะฮะก็คือตามคอนเซปต์ของสมาพันธ์ SME คือเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับ
รอบนี้เราก็ได้เพื่อนรุ่นพี่หลายๆเจ้าที่มาช่วยกันออกงานแล้วก็สร้างสีสันและสนับสนุนงานด้วยนะครับ
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นทางสบู่ลอร่าราเบนก็ดี
อ่า
ทางแม่ประนอม
ครับ
หรือจะเป็นทางถั่วโกแก่ก็ดีครับที่จะมาสร้างสีสันภายในงานร่วมกัน
เหมือนกับเป็นรุ่นพี่มาช่วยแนะนำรุ่นน้องเป็น guideline
ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าระดับนี้เขา go inter ไปแล้ว
ใช่
ส่งออกไปแล้วเนาะ ครับ
เราก็อยากให้มีการช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องก็ช่วยเหลือ
อืม
connect ซึ่งกันและกันนะครับ
ไม่ได้มีคนที่ยังไม่มีไอเดียทำธุรกิจเนี่ยไปเดินภายในงานเห็นร้านต่างๆหรือว่าเห็นธุรกิจต่างๆอาจจะเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมานะฮะเขาบอกว่าสมัยนี้เนี่ยวิธีการที่จะประสบความสำเร็จทางลัดทางหนึ่งคือการ
ใช่ครับ
copy and paste
ครับ
ดูไปเลยดูเป็นตัวอย่างไปเลยด้วย
ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็สามารถพัฒนาแต่งเติมเพิ่มเติมให้เป็น
ในรูปแบบของเรา
ธุรกิจของตัวเองได้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเห็นบอกว่าในงานเนี่ยมันจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันแรกคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง
ครับ
ใช่ไหมครับ มีนอกจากร้านที่มาออกบูธแล้วเนี่ยจะมีการจะมีการมอบรางวัลให้กับร้านค้าท้องถิ่นด้วย
ใช่ครับก็นอกจากในส่วนของถนนคนเดินเราจะมีในส่วนของลานกิจกรรม
ครับ
ด้วยนะฮะก็จะมีในส่วนของเวทีหลักและนอกจากเวทีหลักก็จะมีในโซนของโต๊ะรับประทานอาหารให้กับท่านที่เลือกซื้ออาหารและเครื่องดื่มนั่งทานกันได้
ครับ อืม
และนอกจากนั้นโซนนี้ก็จะมีร้านฟู้ดทรัคอีกสิบกว่าคัน
ครับ
นะครับมาเพิ่มเติมกันด้วย
อืม
และในงานในวันที่ ยี่สิบสอง ที่เป็นพิธีเปิดนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงท่านผู้ใหญ่ในทั้งจากหน่วยงานราชการ
ครับ
และเอกชนต่างๆมาร่วมงานกันด้วยนะฮะเราจะมีการมอบรางวัลให้กับ SME ดีเด่นประจำจังหวัดรวมถึงยังมีรางวัลที่เราจัดทำเป็นครั้งแรกก็คือรางวัลเทสตี้นะครับสมาพันธ์ SME ยกนิ้วให้
อ่า
ซึ่งเราจะมอบให้กับร้านอาหารดีๆในจังหวัดของเรานะครับก็จะมีหลากหลาย รูปแบบและร้านค้าครับที่ได้รับรางวัลกันนะครับผม
ครับ อันนี้แสดงเห็นความใส่ใจเนอะ
ครับ
ของทางผู้จัดไม่ว่าจะเป็นทางสสวหรือว่าทางสมาพันธ์ SME ไทยหรือแม้แต่ทางสมาพันธ์ SME จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยที่มีคุณกรณ์นะครับเป็นประธานอยู่ที่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของโอกาสช่องทางทางธุรกิจแล้วก็เรื่องของการต่อยอดการทำธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใน อาชีพสาขาไหนก็ตาม
ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยมาถึงตอนท้ายของรายการแล้วอยากให้คุณกรณ์ช่วยสรุปแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้นะครับที่มีความสนใจให้บุ๊กวันเอาไว้เลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับว่าอยากเชิญชวนให้ไป
ครับ
ร่วมกิจกรรมหรือว่าไปเที่ยวงานนี้กันเยอะๆหน่อยเชิญคุณกรณ์เชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็อย่างแรกก็สำหรับผู้ประกอบการที่สนใจจะออกบูธนะครับตอนนี้เรายังรับสมัครผู้ประกอบการออกบูธอยู่นะครับก็สามารถติดต่อทางผมหรือว่าทางคุณณดาวดีท่านประธานภาคกลางหรือว่าจะเป็นสมาชิกสมาพันธ์ SME ใกล้ตัวท่านหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ดีหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่อยู่ใกล้ท่านเช่นเทศบาลนครหรือว่าจะเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดพาณิชย์จังหวัดท่านสามารถติดต่อทางหน่วยงานต่างๆที่ใกล้ท่านได้หมดเลยนะครับและท่านจะประสานงานกับทางสมาพันธ์เองนะครับแล้วก็งานนี้สำหรับผู้เยี่ยมชมก็อยากเรียนเชิญ
ครับ
นะครับท่านผู้เยี่ยมชมทั้งหลายนะครับมาเยี่ยมชมงานนี้นะครับก็งานนี้ทางสมาพันธ์ทางสสวและโดยสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือผู้ประกอบการสามร้อยกว่าร้านค้าที่ออกมีความตั้งใจจริงๆนะครับในการที่ว่าจะนำเสนอสินค้าดีๆที่พวกเขามีในมือนะครับให้ออกสู่ผู้บริโภคในตลาดนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะได้เข้ามาเยี่ยมชมภายในงานแล้วก็ได้รับประโยชน์กลับไปไม่ว่าจะเป็นสาระความรู้ที่เราจะได้จากหน่วยงานราชการและภาครัฐต่างๆที่มาออกบูธสองอิ่มหนำสำราญกับซุ้มอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
นะครับแล้วก็สินค้าดีๆต่างๆของผู้ประกอบการนะครับแล้วก็รับชมการแสดงต่างๆภายในงานที่มีค่อนข้างหลากหลายนะครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์ได้ความรู้แล้วก็มีความสุขกันทุกท่านนะครับ
นี่คือจุดประสงค์ความคาดหมายความคาดหวังของเรานะครับในการจัดงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม ขึ้นมาในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกด้วย
ครับ
และคาดหวังว่าถ้าหากว่า ในครั้งนี้เนี่ยได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีไม่แน่ปีหน้า
ใช่ครับ
ก็จะอาจจะได้ชาวอยุธยาและก็คนจังหวัดรอบข้างก็อาจจะได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับในเรื่องของกิจกรรม
ครับผม
SME One Fest สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ได้คุยกับคุณกรณ์นะครับประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปจนแบบโอ้โหฟังแล้วอยากจะไปร่วมกิจกรรมเลยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้ประกอบการไปออกบูธก็ตามแต่ว่าอยากจะหาเวลาเนี่ยไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
ครับผม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้บุ๊กวันไว้เลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์มีกิจกรรมลานกิจกรรมเนี่ยน่าสนใจตลอดทั้งสามวันเลย
ครับผม ครับ
นะครับอ่ะกลับมาคุยกันส่วนตัวนิดนึงก่อนที่จะหมดเวลากันตอนนี้ต้องถามทางประธานหน่อยคุณกรณ์ตอนนี้ทางในส่วนตัวคุณกรณ์ตอนนี้เนี่ยธุรกิจที่ดำเนินการอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างครับตอนนี้
ครับก็ตอนนี้เราจะทำเป็นในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
ก็คือเป็นโรงงานผลิตสินค้าเครื่องดื่มทุกประเภท
อืม
และที่เราอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นโรงงานแปรรูปสินค้าทางการเกษตรทุกรูปแบบนะครับผม
ครับ
โดยตอนนี้เราเป็นโรงงานที่เน้นแปรรูปสินค้าเกษตรโดยเฉพาะตอนนี้จะมีสินค้าหลักจะเป็นตัวไอศครีมในเปลือกผลไม้
อ่า
ครับผมใช่
ว้าว
โดยตัวนี้ก็มีไอเดียจากการช่วยเหลือทางเกษตรกรไทยด้วยนะครับ
ครับ
โดยตัวสินค้าหลักเราจะเป็นสับปะรด มีช่วงหนึ่งที่สับปะรดเนี่ยขายไม่ได้ราคาเลย
อืม
จนเกษตรกรเนี่ยลำบากกันมาก
ครับ
ตอนนี้ทางเราก็เลย เริ่มคิดไอเดียว่าเราจะทำยังไงในการสนับสนุนเกษตรกรไทยได้
อืม
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นการพัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมานะครับผม และตอนนี้สินค้าก็ไป worldwide เลยครับ ไปสู่ตลาดเกาหลี ตลาดจีน หรือจะไปฝั่ง Middle East ก็ตามนะครับผม และเรายังยังเดินหน้าสนับสนุนทางเกษตรกร
อืม
ในการเพาะปลูกอย่างต่อเนื่องนะครับผม
ครับผมและหนึ่งในนั้นเนี่ยบริษัทที่ดำเนินกิจกรรมอยู่เนี่ยก็มาตั้งบริษัทโรงงานอยู่ที่อยุธยาด้วย
ครับ
อย่างที่เรานั่งคุยสัมภาษณ์กันอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมครับในห้องประชุมเนี่ยเป็นห้องประชุมที่ทำงานของคุณกรณ์เองนะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตของตำบลตานิม
ครับ
อำเภอบางปะหันอยุธยาบ้านเรานี่เองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนักธุรกิจรุ่นใหม่หนึ่งท่านนะครับที่พยายามผลักดันส่งเสริมเรียกว่าไม่ใช่เฉพาะธุรกิจของเราแต่ว่าเติบโตไปพร้อมๆกับคนในชุมชนด้วย
ครับผม
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคุณกรณ์นะครับซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมของงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม เป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เวลาของรายการที่นี่อยุธยาหมดเวลานะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าวันนี้ผมพร้อมคุณกรณ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ที่นี่อยุธยา ที่นี่อยุธยา เมืองเก่าเมืองงามเมืองโบราณ ที่วุ่นวายพระมากมายวัดวาอาราม กินกุ้งกินปลาแม่น้ำกันได้ทุกวัน ที่นี่อยุธยา
ที่นี่ Cable Channel สามสิบเจ็ด เอช ดี คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการต่างๆของทาง Cable Channel ได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลแชนแนล สามสิบเจ็ด เอช ดี ดอท คอม รวมทั้งผ่านทางเพจ Facebook และทางโครงข่ายเคเบิลทั่วประเทศค่ะ